วิชา
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีดู ลักษณะของแคมนะครับโดยเบื้องต้น มองเห็นไปเนี่ยย้อนแสง แน่ๆเดี๋ยวเอามุมใหม่ เนี่ยกลับทาง โชะเชะนี่ เรื่องของ4จังหวะนะครับ นี่ครับฝา ดำปีเลย แคมนะครับสังเกตได้ว่าจะเป็นอย่างนี้ แคมทุกตัวก็จะ บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับบิดซ้ายบิดขวาได้ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าลักษณะของแคมเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันควรจะใส่ ตรงนี้ไหม หรือว่าตรงอื่น นี่ครับ แล้วก็มาดูเลยแคมทุกตัวจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เขาเจียมาแล้วศูนย์ที่เขาเจียที่เขาจับมาเนี่ยมันเคลื่อน ส่วนใหญ่ก็ไม่ตรงนะครับ ผมโดนมาเยอะ วิธี ไอ้ที่ผมรู้เพราะว่าเวลาเราใส่ไปแล้วมันไม่แรง นะครับ เราก็เลยต้องมาหา มาบิดหาเอา นี่ครับ วิธีดูเราก็บิดแคมขึ้นมาให้เป็นช่วงแลบ นี่ครับปั๊บแม่เกี่ยวกัน นี่ครับยกสูงจัด
ครับนะครับพี่คม
เนี่ยครับ สองตัวนี้จะต้องเท่ากันพอมันเท่ากันเสร็จปุ๊บนะครับ
ยังครับไม่มีใครมาปิดแล้วครับ
เราก็มาดู อันนี้ขึ้นอยู่กับสปริงวาล์วสองฝั่งเลยนะครับว่า
ผมว่าจะโทรแล้ว ผมว่าจะโทรแล้ว
ความแข็งเท่ากันไหม
ยังคมสิทธิ์ได้เลยไม่โทร
ถ้าเกิดไม่เท่ากันเราก็มาดูจัด
เรา เพราะว่า ย้ายมาทำงาน
บิดเอานะครับว่าให้มันตรงเพราะว่าถ้าเกิดมันนิ่มฝั่งหนึ่งแข็งฝั่งหนึ่งมันจะบิดแลบไม่ตรง
ถ้ามาวันนี้ก็ดี
มันจะไม่อยู่ตรงกลางของมันเองเราต้องมาบิดช่วย
ได้ครับ
นะครับ นี่ครับ
ครับ
อันนี้ก็ประมาณนี้นี่ครับตรงเสร็จแล้วเดี๋ยวดู เดี๋ยวผมมองตาผมไม่ค่อยดีเดี๋ยวดูนะ น่าจะอันนี้ ประมาณครับเอา ผมละประมาณอย่างเดียวเลย นะครับ แต่อันนี้เฉียวมากครับเนี่ยถ้าเซตสปริงไม่ดีเกี่ยวกันนะครับสปริงวาล์วสำคัญนี่ครับเดี๋ยววันไหนผมจะมาบอกวิธีเซตสปริงวาล์วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แคมตัวนี้เขาทำมาตรงนะครับ ตรง ผมไม่ได้มีฝาอีกตัวหนึ่งมาใส่แคมที่มันไม่ตรงให้ดู เนี่ยครับ น็อตดูวิธีดูที่น็อต2ตัวนี้ครับน็อตที่เราจับเฟืองแคม นี่ครับตรง คือลักษณะอันนี้ตรง ลักษณะของมันคือตรงนะครับ บางตัว ผมจะบอกเลยว่าบางตัวพอเราบิดแล้ววาล์วตรงนะครับ บางทีก็อยู่ที่การตัดวาล์วด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแต่ส่วนใหญ่ผมเจอนะครับ บางตัวอยู่อย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยบางตัวมันอยู่อย่างนี้เนี่ยมันยังเยื้องขึ้นมาตรงนี้ ทีนี้วิธีใส่เนี่ย วิธีเราจะใส่เรารู้แล้วว่า ช่วงจังหวะของมันอะที่มันตรงอยู่ตรงไหน สมมุติว่ามันตรงเราก็ใส่ตามตรง สมมุติถ้ามันเยื้องแบบเนี้ย mark ของแคมจริงๆมันก็จะอยู่ตรงนี้นี่ครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นี่ นอกเสียจากว่า ทางเจ้าของแคมอ่ะเขาบิดมาให้เรา แล้วลักษณะของแคมเราต้องใส่ตรงๆคือแคมบางตัวนะครับอาจจะไอดีสูงกว่าไอเสียสูงกว่าอย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่เคยนะครับผมก็ใช้แคมที่มันตรง ส่วนใหญ่ค่อนข้างตรงกันนะครับ อย่างนี้ครับอันนี้คือการดูลักษณะของแคมเป็นบรรทัดฐานว่า เวลาเราใส่ไปแล้วรถเราไม่วิ่งเนี่ยเราควรจะบิดไปทางไหน นะครับ บางทีเราก็ใส่ไปตามตรงปกตินี่แหละถ้าเกิดรถวิ่งดีเพราะว่า บางเจ้าเขาก็ทำมาแบบนี้ บางเจ้าก็ ไอเสียสูงเนี่ย ปิดช่วงแรกไอเสียสูงไอดีสูงอย่างเงี้ยเราก็ลองใส่ไปดูก่อน ถ้าสมมุติว่าใส่แล้ว มันวิ่งไม่ดีเราก็จับจุดได้ว่า เราควรจะบิดไปทางไหน คือก็บิด ให้ตรงกับ ลักษณะของแคม เนี่ยครับ อันนี้การวิธีดูแคมของรถ4จังหวะนะครับ เรามาดูวิธีบิดแคมกันนะครับ นี่ครับ เนี่ย ผมจะสไลด์รู เฟืองเดิมนะครับเฟืองเดิมสไลด์รู วิธีเจียเฟืองนะครับ ก็ใช้หัวแยงแบบนี้ครับหัวบอส แยงเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก่อนอื่นเราก็ดูว่าแคมเราควรจะบิดไปทางไหน บิดขึ้น นะครับเราก็เจียด้านบน แล้วฝั่งนี้เจียด้านล่างอย่างเงี้ยครับถ้าบิดลงเราก็เจียด้านล่างลง เจียฝั่งนี้ด้านบน ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยผมจะน็อตใส่ให้ดู นี่ครับเนี่ยสไลด์ได้เอาแค่นี้พอครับไม่ต้องเยอะ เนี่ยจริงๆแล้วมันขยับแค่นี้เองครับ อย่างที่เขาทำขายมันผมว่า เยอะเกินไปบางคนไม่รู้ก็ไปขยับซะเยอะเลยครับ แล้วทีนี้อาการของรถ เวลารถวิ่ง เอานี่ปุ๊บ ใส่เข้าไป สมมุติว่าเวลาเราประกอบเสร็จแล้ว เราก็วิ่งไปเราลองรถนะครับ แคมเอาแคมนะครับไม่ใช่เฟือง เดี๋ยวผมจะเอาออกนี่ครับเวลาบิดคือเอาความเข้าใจว่าเป็นแคมนะครับอย่างนี้อย่างนี้ บิดลงบิดขึ้นอย่างนี้นะครับเฟืองแค่เป็นตัว เป็นตัวกำกับ เพราะว่าเฟืองเนี่ยมันจะตรงกับตัวนี้ไว้เฉยๆอยู่แล้วแล้วนี่เราแค่บิดแคมขึ้นลงนะครับ นี่ สมมุติเราวิ่งไป ต้นมันแรงมากเลย แต่ท้ายมันไม่มี ก็ให้บิดแคมขึ้น นี่นะครับ บิดตัวแคมนะครับบิดขึ้น ให้ผมใส่น็อตก่อน เนี่ยเฟืองเอาไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยว ไม่ถนัดเลย เห็นไหมครับมันจะบิดได้เนี่ย คือบิดนิดเดียวแค่นี้เองครับ นี่ครับจะบิดได้แบบนี้ นี่ครับ คือถ้ารถสมมติว่าต้นเราแรงแล้วท้ายเกียร์เนี่ย มันห้วนมันตื้อ เราก็บิดขึ้นนะครับบิดทีละนิดนะครับค่อยๆบิดแล้วก็ไปลองนะครับ อันนี้เอาแบบไม่มีจานองศานะครับ แล้วทีเนี้ยสมมุติว่าท้ายมันเยอะไปต้นก็ไม่มีเลยบิดลง บิดลงเนี่ยครับ คือบิดแล้วเราก็นิดเดียวเองครับแล้วขันให้ฝืดๆหน่อยครับแล้วก็เอากุญแจหรืออันเนี้ยตัวทีก็ได้เคาะ เนี่ยขันฝืดๆแล้วเราเคาะแตะๆหนึ่งนิดนึง เนี่ย เราก็วิธีบิดก็ประมาณนี้ครับ อาการของรถก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าอยากได้ท้ายเดินยาวๆดีๆก็บิดขึ้นนะครับ บิดน็อตขึ้น ถ้าอยากได้ต้นแรงก็บิดลง คือรถมันจะอยู่ความพอดีของมันมันก็จะอยู่จุดหนึ่งของมันนะครับต้นปลายต้นกับปลาย มันจะอยู่ในตำแหน่งของมันพอดีนะครับ เนี่ยครับวิธีบิดแคมแบบ ง่ายๆแบบผมนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ มีประมาณเท่านี้ครับสวัสดีครับ